สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และภาพยนตร์ที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า 28 Weeks Later 2007 ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นหนังที่ต่อจากภาคที่แล้ว หลังจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ส่งผลให้เหล่าผู้รอดชีวิตต้องหลบซ่อนอยู่ในที่กำบัง เช่นเดียวกับดอนและอลิสสองสามีภรรยาที่อาศัยอยู่ในบ้านแถบชานเมืองในลอนดอน พร้อมกับผู้รอดชีวิตอีก 4 คน เรียกได้ว่าพวกเขาทั้ง 6 นั้น ต้องอยู่ท่ามกลางความหวาดระแวงมาโดยตลอด จนกระทั่งวันหนึ่ง เสียงทุบประตูที่มาพร้อมกับเสียงขอความช่วยเหลือของเด็กก็ได้ดังขึ้น ในตอนนั้นเองอลิสไม่สามารถทิ้งให้เด็กต้องเผชิญกับความโหดร้ายของโลกข้างนอกได้ เธอจึงเปิดประตูให้เด็กชายเข้ามา เด็กชายมอซอพูดออกมาด้วยสีหน้าตื่นตระหนกว่า เขามาจากเมืองแซนฟอร์ดที่อยู่ห่างจากที่นี่ไป 3 กิโล ส่วนพ่อแม่ของเขานั้นได้กลายเป็นพวกมันไปแล้ว เด็กน้อยจึงทำได้แค่วิ่งหนี จนกระทั่งได้พบกับที่นี่ทว่าในตอนนั้น ความจริงอันน่าสยดสยอง มันก็ได้เผยว่า พวกคนที่ไล่เข้ามา ไม่ใช่แค่หนึ่งหรือสอง แต่พวกนั้นมีเป็นฝูง พวกเขาแทบไม่ทันได้เตรียมใจ เสียงกรีดร้องก็ได้ดังขึ้น เมื่อหนึ่งในผู้รอดชีวิต โดนโจมตีจากฝูงซอมบี้ที่รุกเข้ามาทุกทิศทาง การแพร่เชื้อจึงเป็นไปอย่างรวดเร็ว จากบ้านที่เคยเงียบสงบ ตอนนี้มันกลายเป็นแหล่งอาหารชั้นดีของซอมบี้ ทางดอนเอง เขาก็ได้ใช้ของแข็งไล่ฟันพวกมันเท่าที่จะทำได้ พร้อมกับพยายามพาอลิสออกมาข้างนอกด้วยกัน แต่ทว่าในตอนนั้น เธอก็ไม่ยอมทิ้งเด็กชายเอาไว้ เธอเอาแต่ไล่ตามหาเด็กชายที่วิ่งหนีมาข้างบน จนในที่สุดมันก็สายเกินไปที่จะออกมาจากที่แห่งนี้ เพราะว่าดอนนั้นได้แต่ยืนมองผู้เป็นภรรยา ร้องขอความช่วยเหลือท่ามกลางดงซอมบี้ และเขาในตอนนั้นก็หวาดกลัวเกินไปที่จะพาเธอออกมา ซึ่งนั่นก็เป็นภาพสุดท้ายที่เขาเห็นเธอ ก่อนที่ดอนจะทิ้งผู้เป็นภรรยาไว้เบื้องหลัง แล้วหนีออกมาทางหน้าต่าง ในตอนนั้นเขาวิ่งสุดชีวิต โดยมีซอมบี้ไล่หลังตามมาติดๆ ก่อนที่เขานั้นจะวิ่งไปเจอกับเจคอบที่เรือลำเล็ก และด้วยความลนลาน มันก็ทำให้เจคอบตกลงไปในน้ำจนกลายเป็นเหยื่อของพวกมัน ท้ายที่สุดแล้ว ดอนก็เป็นผู้รอดชีวิต เพียงหนึ่งเดียวจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ก่อนที่ตัวเขานั้นจะหลบหนีไปพบกับพวกทหารในค่ายกักกัน หลังจากนั้น 15 วันต่อมา ประเทศอังกฤษก็ได้ถูกประกาศให้เป็นเขตกักกันโรค ก่อนที่ 28 วันต่อมา อังกฤษจะถูกทำลายโดยไวรัส แต่หลังจากผ่านไป 5 สัปดาห์ ผู้ติดเชื้อทั้งหมดก็เสียชีวิตจากการอดอาหาร ต่อเนื่องไปยัง 11 สัปดาห์ ก็ได้มีกองทัพนาโต นำโดยอเมริกาได้เข้าสู่ลอนดอน จนกระทั่ง 18 สัปดาห์ต่อมาจนในที่สุดประเทศอังกฤษก็ถูกประกาศว่าปลอดเชื้อและนั่นจึงนำไปสู่การฟื้นฟูประเทศใน 24 สัปดาห์ และแล้วก็เข้าสู่สัปดาห์ที่ 28 ตอนนี้ทางอังกฤษได้เปิดรับประชาชนที่ต้องการกลับเข้ามาในประเทศมาอยู่ในเขตปลอดภัยหนึ่งซึ่งตั้งอยู่บริเวณเกาะ Isle of Stock ที่มันสามารถจุคนในแฟลตได้ถึง10,000 กว่าคนโดยที่สถานที่แห่งนี้ได้รับการปกป้องจากกองทัพสหรัฐที่นำโดยสโตนรวมทั้งลูกน้องฝีมือดีอย่างดอยและฟลินยังไงก็ตามถึงแม้ว่าพื้นที่เขตหนึ่งจะปลอดภัยแต่ไม่ใช่กับพื้นที่โดยรอบเพราะแบบนั้นกฎของที่นี่ก็คือห้ามออกนอกเขตถ้ายังอยากมีชีวิตรอดอยู่อีกทั้งเด็กสองคนอย่างแทมมี่และแอนดี้ก็เป็นหนึ่งในประชากรกลุ่มแรกที่ได้เข้ามาในประเทศหลังจากการออกไปทัศนศึกษาซึ่งอันที่จริงแล้วเด็กสองคนนี้ก็เป็นลูกของดอนและอลิสนั่นเองพอพ่อลูกได้พบหน้ากันดอนก็ได้เล่าว่าเขาในตอนนี้เป็นพนักงานฝ่ายดูแลไฟฟ้าอยู่ที่นี่พร้อมยังบอกว่าผู้เป็นแม่นั้นได้ตายไปแล้วโดยที่เขานั้นไม่ได้เล่าความจริงไปทั้งหมดส่วนทางด้านของเด็กทั้งสองที่ได้รู้ว่าแม่ได้ตายไปนานแล้วมันก็ทำให้พวกเขาเกิดความกลัวว่าจะจำหน้าแม่ของตัวเองไม่ได้อีกวันต่อมาพวกเขาจึงพากันตัดสินใจที่จะออกนอกเขตปลอดภัยเพื่อกลับไปเอารูปถ่ายของแม่ที่อยู่ในบ้านหลังเก่าแน่นอนว่าคนทั้งสองแอบลอบไปได้สำเร็จแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นก็ไม่พ้นสายตาของจ่าดอยอยู่ดีเขาจึงสั่งให้คนในหน่วยสะกดรอยตามไปด้วยจนกระทั่งเด็กๆได้ไปถึงบ้านของตัวเองที่มันยังคงเหมือนเดิมทุกประการสิ่งที่แตกต่างไปมีเพียงของที่ทรุดโทรมตามกาลเวลาก็เท่านั้นและแล้วแอนดี้ก็ได้พบกับสิ่งที่น่าตกตะลึงเมื่อเขาพบว่าอลิสที่ควรจะตายไปนานแล้วแอบอาศัยอยู่ที่นี่เพียงลำพังแต่ทว่าอลิสในตอนนี้เธอเหมือนกับคนเสียสติไม่สมประกอบนั่นทำให้พวกทหารนำตัวเธอเข้าไปในเขตกักกันทันทีซึ่งสกาเลตหรือแพทที่ประจำอยู่ที่นี่ก็ได้เห็นว่าอลิสนั้นโดนกัดมาแต่มันก็น่าแปลกที่เธอยังไม่แสดงอาการเหมือนคนอื่นนั่นจึงทำให้เลือดของเธอถูกนำไปตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนจะพบว่าเธอนั้นติดเชื้อจริงๆแต่ที่ไม่แสดงอาการเพราะเธออาจจะมีภูมิคุ้มกันในตอนนั้นสกาเลตยังมีหวังว่าเลือดของเธอนี้มันน่าจะนำไปสู่การค้นคว้าวัคซีนทว่ามันก็มีความเสี่ยงอยู่ดีที่จะให้ผู้ติดเชื้อเข้ามาอยู่ในเขตปลอดภัยเมื่อเป็นเช่นนั้นสโตนจึงสั่งกำจัดเธอเพื่อลดความเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโดยที่พวกเขาไม่ได้รู้เลยว่าภายในห้องกักตัวนั่นเองได้มีผู้บุกรุกอย่างดอนลอบเข้าไปหาภรรยาโดยไม่ได้รับอนุญาตตอนนั้นเขาได้ขอโทษเธอด้วยความรู้สึกผิดพร้อมกับจูบภรรยาทว่าภายในไม่กี่นาที เหตุการณ์เลวร้ายมันก็ได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อเชื้อไวรัสที่มาจากน้ำลาย มันได้เข้าสู่กระแสเลือด และเปลี่ยนให้ดอนกลายเป็นสัตว์ร้าย เขาเริ่มคลุ้มคลั่งทำร้ายข้าวของ ก่อนที่สายตาจะเหลือบไปเห็นอลิสที่นอนไม่มีทางสู้ มันจึงเปิดโอกาสให้ดอนเข้าไปรุมทำร้ายภรรยาอย่างโหดเหี้ยม จนเธอเสียชีวิตคาที่ เพียงไม่เท่านั้น เขายังออกไปแพร่เชื้อใส่นายทหาร และในที่สุดการแพร่ระบาดครั้งใหญ่ มันก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง ในตอนนี้สถานการณ์กำลังเลวร้ายถึงขั้นสุด ถึงขนาดที่สโตนสั่งให้สังหารหมู่ที่นี่ทั้งหมด ทางด้านของแอนดี้และทิมมี่ที่โดนกักตัวอยู่นั้น ก็ได้รับการช่วยเหลือจากสกาเลตที่กำลังพาตัวทั้งคู่ไปยังสถานที่ปลอดภัย ทว่าแอนดี้กลับพลัดหลงเข้าไปในห้องกักกัน รวมกับคนอื่นๆเสียแทน และเพียงไม่นานนัก ทุกคนก็ได้รู้ว่าห้องแห่งนี้มันไม่ปลอดภัยอย่างที่คิด เพราะจู่ๆดอนที่ได้ติดเชื้อกลับโผล่เข้ามาอยู่ข้างใน ก่อนที่มันจะเริ่มกัดทุกคนที่ขวางหน้า และท่ามกลางความโกลาหลนั่นเอง โชคดีที่แอนดี้หนีขึ้นไปหลบในช่องข้างบนได้ทัน ขณะที่อีกด้านหนึ่งของทหารที่ได้รับคำสั่งให้จัดการ พวกเขาก็ทำหน้าที่อย่างแข็งขัน โดยการซุ่มยิงผู้ติดเชื้อจากด้านบน เสียงปืนนั้นดังขึ้นทั่วทั้งบริเวณ และไม่มีวี่แววว่ามันจะไม่หยุดลงง่ายๆ ในตอนนี้ทั้งคนปกติและผู้ติดเชื้อต่างโดนฆ่าทิ้งกันทั้งหมด ไม่เว้นแต่แอนดี้ที่เกือบจะไม่รอด แต่ก็ยังโชคดีที่เขาวิ่งมาในที่ปลอดภัยได้ก่อน และในสถานที่แห่งนั้น เขาก็ได้พบกับทอมมี่และสกาเลตพร้อมด้วยคนอีกจำนวนหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่เช่นกัน หนึ่งในนั้นก็คือจ่าดอยที่ทนไม่ได้กับการฆ่าผู้บริสุทธิ์ มันก็เลยทำให้เขาตัดสินใจช่วยเหลือคนที่เหลือรอด ให้ออกไปจากที่นี่โดยเร็ว โดยในตอนนี้พวกเขามีเวลาอีกแค่4 นาทีเท่านั้น ก่อนที่รัฐบาลจะปล่อยระเบิดใส่ที่นี่ จ่าดอยจึงต้องคุ้มกันคนทั้งหมดอย่างเร่งรีบ เพื่อไปที่อุโมงค์ที่พ้นรัศมีของการทำลายล้าง ซึ่งระหว่างทางนั้น ผู้รอดชีวิตก็ลดจำนวนลงเรื่อยๆ จนในที่สุดก็เหลือเพียงเด็กสองพี่น้อง สกาเลตและแซม ผู้รอดอีกหนึ่งคนที่ดอยพาออกมาได้ทว่าในตอนนั้นถึงเขตหนึ่งจะพังทลายไปแล้ว พวกซอมบี้บางส่วน มันก็ยังหลุดรอดออกมาได้อยู่ดี เพราะแบบนั้นพวกเขาจึงต้องรีบเดินทางต่อ หลังจากนั้นไม่นาน ทุกคนก็หยุดที่สวนสนุกร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งมันเป็นสถานที่นัดพบกับฟลินที่จะนำฮอมารับ ในตอนนั้นสกาเลตได้บอกข้อสันนิษฐานกับดอยว่า เลือดของเด็กทั้งสองคน อาจจะมีภูมิคุ้มกันไวรัสเหมือนกับผู้เป็นแม่ ดังนั้นชีวิตของพวกเขาสำคัญกว่าเรามาก และมันก็ควรแก่ค่าที่จะได้รับการป้องกันเพื่ออนาคตของมวลมนุษยชาติ หลังจากคำพูดนั้น สัญญาณวิทยุของฟลินก็ได้ติดต่อเข้ามาว่า มีผู้ติดเชื้อกลุ่มหนึ่งกำลังมุ่งหน้าตรงมาอย่างพวกเขา พร้อมๆกับที่ฮอของเขานั้น ก็ได้ขับมาถึงพอดีทว่าฟิลิปกลับปฏิเสธที่จะรับผู้เหลือรอดคนอื่น เนื่องจากถ้าเขารับคนแปลกหน้าขึ้นมา แน่นอนว่าฮอลำนี้จะถูกสอยร่วงทันที ก่อนที่มันจะได้ลงจอดในฐานทัพ ในคราวนี้ก่อนที่ฟลินจะขับฮอออกไป เขาก็ได้บอกกับเพื่อนว่า เขาจะไปรับที่สนามกีฬา และทิ้งให้คนอื่นๆเอาไว้เสีย แต่ดอยที่ได้ยินแบบนั้น มันก็ทำให้เขาไม่มีทางเลือก เพราะไม่ว่ายังไง เขาก็ยังคงช่วยเหลือเด็กๆทุกวิถีทาง ทั้งการคุ้มกันไปอย่างที่ปลอดภัย โดยการฆ่าซอมบี้ที่ไล่เข้ามาอย่างกระชั้นชิด แต่หลังจากนั้นไม่นาน ทุกคนทั้งหมดก็มาถึงทางตัน เมื่อแก๊สพิษได้เข้ามาปกคลุมทางข้างหน้า ทางเลือกเดียวในตอนนี้คือการวิ่งเข้าไปหลบในรถยนต์ที่ถูกปล่อยทิ้งเอาไว้ และไม่นานนัก ผู้ติดเชื้อที่ตามมา มันก็ได้ล้มลงไปทีละตัวสองตัว ยังไงก็ตาม ปัญหาใหม่มันก็ได้เกิดขึ้น เมื่อดอยเห็นว่ากำลังมีทหารถือปืนพ่นไฟ เดินเข้ามาทางนี้สำรายรถก็สตาร์ทไม่ติด นั่นจึงทำให้ดอย ตัดสินใจเสียสละชีวิตตัวเอง โดยการลงไปผลักรถ ให้มันเคลื่อนที่ไปได้ ก่อนที่เขานั้นจะถูกพวกเจ้าหน้าที่เผาทั้งเป็น ต่อหน้าต่อตาคนทั้งหมด ในตอนนั้นคนทั้งสามต่างมองภาพนั้นด้วยความเสียใจ ก่อนที่มันจะเป็นแรงขับเคลื่อนให้สกาเลตขับรถยนต์หลบหนีจากการไล่ล่า เพื่อพาเด็กทั้งสองออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ก็ทั้งรถยนต์นั้นได้เข้าไปจอดในชานชาลารถไฟ พวกเขาทั้งสามจึงต้องเดินลงกัน เพื่อไปยังสนามกีฬาที่เป็นจุดหมาย การเดินทางที่ไร้แสงไฟเต็มไปด้วยความทุลักทุเล มีเพียงกล้องอินฟราเรดจากกระเป๋าปืนของดอยที่ไว้ชี้ทางดูก็เท่านั้น เวลาผ่านไปสักพัก เรื่องไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น เพราะว่าดอนที่ได้กลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว สามารถหลบหนีจากเขตหนึ่งมาได้ ก่อนที่มันจะวิ่งเข้าไปกัดแอนดี้อย่างคลุมคลั่งทว่าก่อนที่เด็กชายจะสิ้นใจนั้น เขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากผู้เป็นพี่สาว เธอได้ใช้ปืนเล็งไปที่ผู้เป็นพ่อ แล้วยิงไปสองนัดจนเขาแน่นิ่งไป จากนั้นเธอก็พบว่า ถึงแม้ว่าแอนดี้จะโดนกัด แต่เขาก็ไม่เปลี่ยนไปเป็นพวกมัน เหมือนกับที่อลิสเป็นไม่มีผิด เมื่อคิดได้แบบนั้น คนที่เหลือชีวิตรอดทั้งหมด จึงลุกขึ้นเดินทางไปยังสนามกีฬาที่อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ และสุดท้ายพวกเขาก็ได้พบกับฟรีสที่กำลังรอดอยอยู่ทว่าพอเขารู้ว่าเพื่อนของเขานั้นได้จากไปแล้วมันจึงทำให้เขาต้องจำยอมรับเด็กทั้งสองขึ้นเครื่องเพื่อข้ามช่องแคบอังกฤษไปยังฝรั่งเศสตามคำแนะนำที่ดอยเคยบอกเอาไว้หลังจากนั้น 28 วันต่อมาดูเหมือนว่าเชื้อไวรัสมันได้แพร่ระบาดไปที่ฝรั่งเศสเช่นเดียวกัน และเรื่องราวของเหล่าผู้รอดชีวิตผู้โชคร้ายที่ต้องตายเพราะเด็กเปรตสองคนก็ได้ตัดจบลงหนังเรื่องนี้สะท้อนมุมมองความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ในรูปแบบต่างๆหรือแม้แต่ด้านบวกที่มนุษย์ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามลำบากซึ่งเราจะเห็นได้ว่าสังคมจะดีขึ้นก็ต่อเมื่อทุกคนเห็นถึงส่วนรวมและผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่เป็นสำคัญ และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก IMDb ไปถึง 7.0 คะแนน และถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ